สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสามัคคีประชาชน วันนี้อยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์มาแทนอาจารย์ได้ฤกษ์หนึ่งหมื่นนาอานนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะพูดถึงอดีตผู้นำของสิงคโปร์กันยาวสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าอยากจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักประวัติของเขา และที่สำคัญก็คือว่าประวัติของเขาสามารถที่จะสะท้อนกลับมาสู่ผู้นำทางการเมืองของไทยในปัจจุบันและในอดีตได้อย่างไรนะครับ และวันนี้แขกรับเชิญของเรามีสองท่านนะครับ ก็เป็นผู้นำเหมือนกันแต่ว่าเป็นผู้นำทางทหารนะครับ พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณและพลอากาศโทวัชระฤทธาคเนครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถือว่าเป็นผู้นำทางทหารนะ ถึงแม้ว่าช่วงหนึ่งก็ไปเป็นผู้นำของประชาชนบนท้องถนนด้วย <laughs> นะครับ เอาละครับ ผมขอย้อนกลับไปนะครับ เมื่อวันนี้ตลอดทั้งวันเราคงได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของผู้นำสิงคโปร์นะครับ ซึ่งรัฐบาลสิงคโปร์ก็ประกาศออกมาในเวลาตีสามสิบแปดนาทีนะครับ ว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีเลกอนยูก็จากไปอย่างสงบที่โรงแรมสิงคโปร์เจเนอรัลนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราคงได้ทราบข่าวมาว่าสุขภาพของนายลีกวนยูอดีตผู้นำที่เป็นคนก่อตั้งประเทศกำลังต่อสู้กับโรคปอดบวมรุนแรงในโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มีอาการย่ำแย่ลงไปมากกว่าเดิม โดยอดีตผู้นำวัย เก้าสิบเอ็ด ปีรายนี้ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิงคโปร์เจเนอรัลเป็นเวลากว่า หก สัปดาห์ และก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ขณะที่ประชาชนจำนวนมากก็นำดอกไม้แล้วก็การ์ดมาวางไว้บริเวณด้านนอกของโรงพยาบาลเพื่อส่งความระลึกถึงนะครับ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปนะครับ นายลีก็เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงปีหนึ่งคศหนึ่งเก้าห้าเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ตอนที่อังกฤษยอมให้สิงคโปร์ปกครองตนเอง เขาทำให้ประเทศได้รับเอกราชหลังการรวมชาติกับมาเลเซียช่วงสั้นๆ ก่อนที่จะก้าวลงจากตำแหน่งเพื่อหลีกทางให้กับโกจกตง ผู้ซึ่งเวลาต่อมาก็ได้ส่งมอบอำนาจให้นายลีเซียนลุงลูกชายคนโตของนายลีกวนยูในปีคศสองพันสี่ นะครับ แล้วก็อดีตผู้นำรายนี้ได้เกษียณจากการเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลในปีคศ สองพันสิบเอ็ด แต่เขาก็ยังเป็นสสประจำเขตตันจงปากา โดยในหนังสือที่มีการตีพิมพ์ในช่วงปี สองพันสิบสาม นายลีได้มีการระบุว่าเขารู้สึกอ่อนแอลงทุกวันและก็อยากจะตายโดยเร็วนะครับนายลีย่ำแย่ลงอย่างรวดเร็วหลังจากที่ควาก๊อกชูภรรยาวัย หกสิบสาม ปีของเขาได้เสียชีวิตในปีคศ สองพันสิบ เขาแทบจะไม่ปรากฏตัวให้กับสาธารณชนได้เห็นเลยในช่วง สอง ปีหลังสุดนะครับ และรายงานข่าวว่านายลีได้ลงนามคำสั่งทางการแพทย์ล่วงหน้าไม่ให้หมอยื้อชีวิตของเขาเอาไว้หากเขาอยู่ในสภาพที่ไม่อาจฟื้นกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับนายลีก็จากไป อย่างสงบวันนี้นะครับ ทาง รายการทางช่อง สิบสาม ไทย และก็ตัวแทนของแฟนๆช่อง สิบสาม ก็ขอเอ่อส่งวิญญาณท่านสู่สุคติด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับ ผมอยากพาคุณผู้ชมไปชมคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคลิปประวัติศาสตร์ในช่วงที่นายลีนั้นอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ จะต้องมีการแยกสิงคโปร์ออกจากมาเลเซีย ซึ่งในช่วงนั้นเป็นวินาทีที่เขา พลั่งพลูความรู้สึกออกมาว่าตั้งแต่นี้ไปสิงคโปร์จะต้องโดดเดี่ยวแล้ว ซึ่งตอนนั้นสิงคโปร์ไม่มีไม่มีทหารเลยแม้แต่คนเดียวจะปกป้องตัวเองได้อย่างไรนะครับ นั่นเป็นเหตุการณ์เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้สิงคโปร์เข้มแข็ง และถือว่าเป็นผู้นำของอาเซียนในด้านของเศรษฐกิจด้วยนะครับ ขอกลับมาที่แขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ ท่านใดมีความรู้สึก และก็มีความเข้าใจผู้ชายคนนี้มากน้อยอย่างไร ขอเรียนเชิญครับ เชิญท่านก่อนเลยครับพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณครับ
เท่าที่ดูตอนแรกเขาเขาก็มี ความเป็นผู้นำที่รักชาติบ้านเมืองแล้วก็เมื่อแยกออกจากมาเลเซียเนี่ยเขาก็จะต้องประสบปัญหา
ครับ
มากมาย ก็เป็นเรื่องปกติ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง
ครับ
มีความรักชาติความรักชาติความมีคุณธรรม
อืม
ก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่ผู้นำเผชิญอยู่ได้ท่ามกลางความวิกฤต
ครับ
นั้นไม่ไม่ไม่แปลกประหลาดอะไรเป็นธรรมชาติผู้นำที่มีความรักชาติมีคุณธรรมย่อมนำชาติและประชาชนฝ่าวิกฤตไปได้ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสเช่นไร
ครับ
อย่างเช่นลีกวนยูเป็นต้น
ถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้น ศัตรูตัวฉกาจของสิงคโปร์ที่เป็นเกาะเล็กๆนี่อันตรายอย่างไรถ้าเกิดโดดเดี่ยวนะครับ ช่วงนั้นเป็นยังไงครับ
เขาประเทศที่ไม่ไม่มีทหาร
อืม
มันก็ต้องมีปัญหาเรื่องโจรสลัด
ครับ
เรื่องผู้ก่อการร้ายและประเทศ โดยรอบแต่ยกเว้นประเทศไทยซึ่งไม่เคยคิดจะไปทำร้ายอะไร
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติประเทศที่ไม่มีภูมิคุ้มกันในตอนต้นๆ
ครับ
ก็เป็นปกติที่ต้องมีความหวาดกลัว
อืม
แต่ว่าด้วยความเป็นผู้นำเขาสามารถเอาคนทั้งชาตินั้นเป็นเกราะ
ครับ
ป้องกันตัวประเทศของเขาที่แยกออกมาใหม่ๆให้พาไปสู่ความมีความเข้มแข็งอย่างทุกวันนี้
อืม ครับ
โดยลำดับขั้น
อืมอืม
ไม่มีมันเป็นเรื่องปกติไม่ไม่ไม่มีอะไร
ครับ
แต่ว่าต้องชื่นชมเขา
อืมครับผมมาถึงพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีเชิญครับ
ครับก็อย่างที่พลเอกปรีชาท่านบอกนะครับว่าลีกวนยูเนี่ยเป็นคนที่มีความรักชาติ
อืม
มีความรักชาติ ในสัญชาติของตัวเองก็คือหนึ่งเป็นคนจีนฮกเกี้ยน
ครับ
นะครับแล้วก็มาตั้งรกราก ที่สิงคโปร์
อืม
แล้วก็พัฒนาให้คนจีนที่เข้าไปอยู่สิงคโปร์นั่นน่ะ ได้มีความเป็นคนจีน
อืม
ที่เรียกกันว่าสิงคโปเรียนนะครับ
สิงคโปร์เรียนอ่า
สิงคโปเรียนนะครับ หลีกวนยูเนี่ย <coughs> เป็น คนที่มีความ ใฝ่สูง ฉลาด เรียนเก่ง ครับเป็นคนที่จบ กฎหมายจากเคมบริดจ์
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่ หลีกวนยูเนี่ยเรียนรู้ ก็คือ sentiment หรือจิตสำนึก ของคนอังกฤษได้อย่างดี
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นวิธีคิดในเรื่องของการเมือง นะครับทีนี้ในช่วงที่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองมาเนี่ยนะครับ อังกฤษก็เริ่มที่จะปลด ประเทศสราช
ครับ
ทั้งหลาย
อืม
แล้วก็มาเลเซียก็เป็นประเทศหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ความไม่พร้อมเนื่องจากว่ามาเลเซียเนี่ยมีโจรจีนคอมมิวนิสต์เรียกว่าจีนเป็ง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น อังกฤษก็พยายามที่จะ ฟักนะฟักฟูม ให้มาเลเซียเนี่ยรอดพ้นจากภัยคอมมิวนิสต์เสียก่อน
ครับ
นะครับนี่ความฉลาดของลีกวนยูเนี่ยนะฮะ ในช่วงตั้งแต่ปราบ โจรจีน คอมมิวนิสต์ จีนเป็งเนี่ยนะครับหรือว่าโจรจีนมาลายูเนี่ยนะครับสำเร็จลง โดยคนที่ชื่อเซอร์โทมัสสันนะฮะเป็นคนอังกฤษที่เขียนยุทธศาสตร์การปราบโจรจีนคอมมิวนิสต์ในมาลายูนะครับ ในช่วงนั้นเองเนี่ยนะครับอังกฤษก็ประกาศที่จะให้เอกราช
อืม
กับ มาลายู
ครับ
นะครับ ก็คือสหพันธ์รัฐนะครับแต่ก่อนเนี่ยเรียกสหพันธ์รัฐเลยนะ
อืม
Federal of Malayu นะครับโดยมี โดยมีพรรคอัมโมซึ่งตุนกูอับดุลรามาน เป็น คนที่หัวหน้าพรรคคนแรกเจรจากับอังกฤษนะครับช่วงเนี้ย
ครับ
ในประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์เนี่ยลีกวนยูมีความคิดละ ที่จะ ทำอย่างไรกับสิงคโปร์
อืม
นะครับหมายถึงว่าจะทำอย่างไรให้สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศอิสระ
แยกออกจาก
ครับแยกออกจากมาเลเซียแต่วิธีการ
มาเลย์ออกไปให้ได้ อืม
คิดของลีกวนยูเนี่ยชาญฉลาดมากเพราะว่ารู้วิธีคิดของคนอังกฤษ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ลีกวนยูทำก็คือต้อง merge กับ merge กับมาลายู
อืม
นะครับเพราะสิงคโปร์เนี่ย เป็นเกาะที่อังกฤษเนี่ยมาเช่า
ครับ
กับ มาเช่ากับ เขาเรียกอะไร เจ้าเมืองนะครับเจ้าเมืองของเมืองเจ้าโฮบารู
ครับ
นะฮะเจ้าเมือง เพราะนั้น วิธีการก็คือต้องให้ตัวเองเนี่ยหมดสภาพนั้นเป็นผู้ที่
อืม
อังกฤษมาเช่านะ
ครับ
ก็เลยไปบอกว่าให้รวมตัวกับ มาลายู
ครับ
นะครับวิธีการก็คือว่า ไปบอกกับ พรรคอัมโมว่า อยากจะให้สิงคโปร์เนี่ยเป็นเขตการเลือกตั้ง
อ
เป็นเขตการเลือกตั้งถูกไหมครับ
ืม ครับ
ดังนั้น อับดุลรามานก็ happy สิต
ค้รับ
องดีใจสิเพราะว่าเสียงคนจีนทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะได้เสียงคนจีนทั้งหมดทีนี้ถ้าเสียงคนจีนในสิงคโปร์เชียร์อัมโม
อืม ครับ
เชียร์อับดุลรามาน สิงปีนังนะก็ซึ่งเป็นเกาะที่มีคนจีนเยอะก็จะตามนะนี่ก็เป็นความชาญฉลาดอันหนึ่งของ
ครับ อืม ครับ
คือว่าคนฉลาดต่อคนฉลาดอะคิดในเรื่องของกลทางการเมืองนะเพราะฉะนั้น
อืม ๆ ๆ ครับ
มาเลเซียก็รับเอา สิงคโปร์เข้ามาเป็นเขต
ครับ
ปกครอง
อืม ๆๆครับ
นะฮะเขตปกครองก็เป็นส่วนหนึ่งละแต่เนี้ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า merger
ครับการรวมกันอา
นะครับ การรวม merger เป็นหนึ่งใช่ไหมที่บอกว่าในหนังก็ยังบอกว่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาเป็นประเทศแล้วถูกไหมครับเมื่อเป็นประเทศแล้วเนี่ย
ครับ อืมๆ
อังกฤษทำอะไรไม่ได้
อืม
นี่คือความชาญฉลาด
ครับ
นะครับในยุทธศาสตร์ของหลีกวนยูคือว่า ถ้า ไม่ทำอย่างนั้นนะครับ
ครับ
อังกฤษก็จะใช้วิธีเดียวกับที่อังกฤษทำกับฮ่องกง
ครับ
ก็คือเช่าระยะยาว เหมือนกับอังกฤษเนี่ยเช่า เกาะฮ่องกงจากประเทศจีนร้อยปีถูกไหมครับก็อาจจะ
ครับ อืม ๆ ๆ
ทำแบบเดียวกันนะเหมือนกับสัญญาเดียวกัน
ครับ
ก็คือสิงคโปร์เลยกลายเป็น territory หรืออาณาเขตปกครองของอังกฤษ
อื
อ่าฉะนั้นวิธีการก็คือว่าเข้าไปอยู่กับมาเลเซียซะ
ม ๆ ๆ ครับ
พอให้เอกราช นะครับก็ให้ทั้งหมด
อืม
นะก็หลุดออกจากอังกฤษ
ครับ
แต่จะแยกจาก
ครับ
มาเลเซียได้อย่างไรก็ต้องเอาเชื้อชาตินำ
อืม ครับ
นะครับก็เกิดอ่า
ก็คือสิงคโปร์นี่ก็คนจีนทั้งนั้นแหละอืม
ถูกต้องครับก็ก็ก็เอาว่าถามคนจีน
ครับ
ครับทำประชามติว่าจะเป็นอิสระหรือไม่
อืม ครับ
ก็แน่นอนนะครับนะครับคนจีนก็ต้องบอกว่าอยากจะเป็นอิสระ
อืม
ก็เลยมีการลงประชามติ
ครับ
นะเป็นแยกตัวออกจากมาเลเซีย
อืม
ก็เกิด riot นะครับเราเรียกว่า วิกฤต
อืม
การแยกตัวนะครับก็คือมีการฆ่ากันนะรบกันระหว่างมาเลเซียคนมาเลกับคนจีนนะครับก็มีบาดเจ็บล้มตายนะฮะ
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่ปฏิบัติตามนั้นแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คงจะเกิดสงครามกลางเมือง
อืม
อับดุลลามานก็มองเห็น ความสงบสุขของประชาชน
ครับ
จึงรับหลักการนั้นเพราะว่า ตัวสิงคโปร์เองเนี่ยโดยที่มาเลเซียคิดว่าคงจะไม่มีศักยภาพมากนักเนื่องจากว่าเป็นเกาะเล็กๆคือเกาะสิงคโปร์เนี่ยมีเนื้อที่ประมาณเกาะภูเก็ตนะครับ
อืม
เล็กมากแล้วตอนช่วงเริ่มแรกเนี่ยก็มีคนล้านกว่าคนมั้งไม่ถึงล้านด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ อืม ๆ
ในช่วงปีสิบเก้าคศหนึ่งเก้าหกสามนะฮะ
ครับ
แล้วก็ เมื่อรับหลักการนั้นนะครับ ก็มีการรับรองนะครับมาเลเซียก็รับรองนะฮะว่า
ครับ
สิงคโปร์เป็นประเทศอิสระแต่นี้ถามว่าอังกฤษเข้ามา involve ยังไงอังกฤษก็ไม่ต้องการให้ทั้งคู่เนี่ย ทะเลาะกันนะครับอังกฤษเองก็ต้องการจะใช้สิงคโปร์เนี่ยเป็นฐานทัพเรือ
อืม
ดูแลช่องแคบมะละกา
ครับ
เพราะฉะนั้นอังกฤษเองก็ต้องมาล็อบบี้กับมาเลเซียด้วยเหมือนกันว่าประเทศเล็กๆเนี่ยนะเขาก็อยู่เขาอย่างเงี้ยมานะอยู่จะเสียไปก็ไม่ได้เสียประโยชน์อะไรเลยมันก็ยังพึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
นะครับ อังกฤษก็เลยฟอร์มว่าเป็น five nations นะครับ five defense nations ซึ่งประกอบด้วยอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์มาเลเซียและสิงคโปร์อันนี้เป็น
อืม ครับ
สนธิสัญญาทางการทหารนะครับระหว่าง
อืมอืม
ห้าชาติ เพราะฉะนั้น
ครับ
สิงคโปร์เองเนี่ยหลังจากที่เป็นเป็นอิสรภาพแล้วเนี่ยเมื่ออังกฤษนะครับอังกฤษ recognize เรื่องอังกฤษรับรองมาเลเซียรับรองทั่วโลกก็รับรองถูกไหมครับ
อืมอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิด สนธิสัญญาป้องกันห้าชาติ นะป้องกันห้าชาติอย่างที่ผมเรียนไว้แล้วมีอังกฤษนำ
อืม ครับ
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์สิงคโปร์มาเลเซียหรือมาเลเซียสิงคโปร์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มองเห็นว่าถ้าถามถึงความเป็นวีรบุรุษรักชาติ
ครับ อืม
นะครับคนสิงคโปร์ก็ต้องนับถือลีกวนยูว่าเป็นวีรบุรุษ
โอ้โหเป็นเขาเรียกว่ารัฐบุรุษไปแล้วตอนนี้
ครับตอนนี้วิธีหนึ่งที่ ความรักชาติของสิงคโปร์เนี่ยนะครับคือหนึ่งเป็นประเทศเล็ก
ครับ
สองเป็นประเทศที่มีหลายชนเชื้อชาติเข้าไปอยู่นะครับ มีทั้งเราเรียกว่ายูเรเชียน
อืม
นะครับยูเรเชียนก็คือคนยุโรปนะไม่ว่าชาติไหนนะฮะไปแต่งงานกับคนจีน
ครับ
ออกลูกมานะครับเขาเรียกว่ายูเรเชียน
ก็คือคนจีนก็คือเอเชีย
ครับ
นะครับยุโรป European พอมาเจอกันก็คือยูเรเชียนอ่า
อ่ายู ก็เป็นยูโรเชียครับยูเรเชียนตอนนี้
ครับ
คนพวกนี้ก็คือคนสิงคโปร์นะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีพวกแขก
ครับ อืม
อินเดียแขกกะลิงนะครับแขกจากมัดราสไปอยู่นะครับแล้วก็มีคนมาเล
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ต่างชาตินะซึ่งสิงคโปร์เองเนี่ยมีนโยบายรับต่างชาติเข้ามานะครับเพื่อจะเป็น technology transfer อันนี้เป็นความชาญฉลาดของลีกวนยูเหมือนกันนะครับคือเอาฝรั่งเข้ามาเพื่อจะให้มาเก่งนะครับ
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม ครับ
ตรงนี้เป็นสุดยอดของยุทธศาสตร์ ความรักชาติทีนี้ที่สำคัญเนี่ยนะเนื่องจากเป็นประเทศเล็ก
ครับ
คนเนี่ยมาอยู่รวมกัน
อืม
นิติรัฐเป็นเรื่องใหญ่มาก
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนอ่าค้างเสนิทไว้ตรงนั้นก่อน
อ่านิติรัฐเป็นเรื่องใหญ่มากครับครับ
ค้างไว้ตรงที่นิติรัฐเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
ครับ
จากประวัติของลีกวนยูเองนี่เขาเคยให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ สถานีหนึ่งเขาบอกว่าเขาเชื่อในเรื่องของ นำคนดีมาดำรงตำแหน่งถึงแม้ระบบจะไม่ดีหรือห่วยสุดๆ เพราะคนดีเมื่อ เอ่อมาดำรงตำแหน่งสามารถสร้างระบบที่ดีได้แต่ถ้าระบบที่ดีแต่เอาคนไม่ดีมาดำรงตำแหน่งระบบจะพัง